สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลง สวัสดีครับ สวัสดีครับ จำได้เปล่า เออจำได้ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ รู้หรือไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จำได้เปล่า สวัสดีครับ จำได้อยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จำได้เปล่า สวัสดีครับผม หลงลงลายครับ อืมไม่ต้องพูด ไม่รู้ไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ อ่ามองตามมองตาม รอนะเราเนี่ยรอนะนี่รอนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ พี่เจมอยู่ไหนพี่เจม พี่เจมไปไหน พี่เจมเจมอ่ะเจมเอ้ยบอก อ่ะเรียกเจมเอ้ยอ่ะ อ่ะเจมเอ้ย พี่เจมพี่เจมอ่ะพี่เจมอ่ะ เจมเอ้ย อายกล้องอีกแล้ว เห็นกล้องอายแล้วไม่พูดเลย ไม่รู้เรื่องเลยบอก รู้เรื่องเปล่า อ่ะพูดให้ฟังหน่อยเร็ว ออกกล้องเนี่ยออกกล้องแล้วเนี่ย อายกล้องซะแล้วเราพี่หลง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว อ่าไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวอาย ไม่ถ่ายแล้ว จิ้งนองจิ้งนอง อ่าแปรงฟันแปรงฟันก่อนเร็วแปรงฟัน แปรงฟันเออ แปรงฟันแปรงฟัน สวัสดีครับ ผมชื่อหลงครับ ใช่ไหม ผมชื่อหลงครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จุกรูไม่รู้ไม่รู้ รอเลยเนี่ยเห็นไหมกางปีกเลยเร็วๆกางปีกโชว์หน่อยแหมอายกล้องเว้ยอายกล้องทำไมเนี่ยสวัสดีครับเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วปิดกล้องแล้วปิดกล้องแล้วอายกล้องไม่พูดเลยโอ้ยพี่เจมาไม่คุยกับเราเลยอ่ะไปแล้วพี่เจมา